สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็พอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับว่าในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนหน่วยนะครับเปลี่ยนหน่วยตรงไหนเปลี่ยนหน่วยตรงนี้นะครับเวลาที่เราสร้าง property ใหม่นะครับหรือว่าทำการเพิ่มบ้านเข้าไปเนาะตรง property ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคือเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับธีมนี้เนี่ยเปลี่ยนได้หมดเลยนะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว land area size prefix ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนตรงไหนเนาะ จากนั้นนะครับผมทำการล็อกอินนะเป็นแอดมินนะครับแล้วก็ให้เข้ามาที่นะครับ Theme Option เนาะแล้วก็เลือกไปที่ Translation นะครับตรงนี้นะ จากนั้นนะครับไปเลือก Add New Property นะครับนี่ ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้นะเราก็มาเลือกนะครับตรงนี้ก็คือ Button and Link นะครับก็คือปุ่มแล้วก็ปุ่มลิงก์ต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นพวก Section กับ Title นะครับ มี Description นะครับ Section กับ Title ก็เป็นพวกนี้เป็น Information นะครับเดี๋ยวเราที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับเช่น land area size prefix นะครับก็ลอง copy มาดูก่อนเนาะ ง่ายสุดก็ลองกด Ctrl F นะครับแล้วก็วางไปเลยนะครับแบบนี้นะ land area size prefix นะครับก็จะมี อยู่ 3 อันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเดี๋ยวผมทำแบบนี้ให้ดูดีกว่าเนาะ000นะครับแล้วก็อันนี้เป็น111นะ111นะครับแล้วก็อันนี้เป็น222นะถ้าเราไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงนะครับแนะนำว่าลองเก็บ title มาก่อนเนาะแล้วก็มาหาแบบนี้นะครับแล้วก็กด save change ไปเนาะ เรียบร้อยนะครับได้แล้วนะเราไปดูที่หน้าหลักของเรานะครับแล้วก็ลอง refresh ดูเนาะเนื่องจากว่าเราใส่ไปแล้วนะครับ000 111แล้วก็222นะครับ เราจะเห็นตำแหน่งชัดเจนเลยนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันต้องการเปลี่ยนตรงไหนนะครับโอเคสมมุติว่าผมต้องการเปลี่ยนในส่วนของตัว enter property land area นะครับ prefix ตรงนี้ให้ใส่เป็นตารางวานะครับหรือตารางเมตรนะ ผมก็มาแก้เดี๋ยวดูก่อนเลขอะไร 111 เนาะเราก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ111เนาะแล้วเราก็บอกไปเลยนะครับว่าเป็นตารางเมตร ตลผิด ตลมนะครับแล้วก็จุดนะแบบนี้นะครับก็จะเป็นตารางเมตรนะครับโอเคกด save change ไปเนาะลองมาดูทีละอันนะครับเปลี่ยนไปได้เลยไม่ต้องรีบนะครับนี่แบบนี้ ลอง refresh ดูนะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตารางเมตรให้แล้วนะส่วนข้างล่างนะครับสำหรับ sample นะครับก็คือตารางตอนนี้เป็น square foot นะโอเคผมก็ไปแก้ที่222นะครับนี่แบบนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับ เมตรเนาะ โอเคกด save change ไปนะ แล้วก็ไปที่หน้าหลักของเรานะครับลอง refresh ดูอีกทีนึงนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทุกอันเลยนะครับ เนี่ย land area size นะครับมาแล้วตารางเมตรเห็นไหมครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาของเราทั้งหมดเลยนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะ ในการเปลี่ยนนะครับนี่ตรงนี้นะครับ land area size prefix นะครับเราก็บอกไปเลยนะครับว่า หน่วยนะครับ อ่ะพิมพ์ผิดตลอดนะครับตลมนะครับ ก็จุดนะครับแบบนี้นะโอเคได้แล้วกด Save Change ไปนะครับ แล้วก็ไปดูที่หน้าหลักเรากันนะครับแล้วก็ลอง refresh ดูเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยคือทุกช่องเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับใครที่สนใจคอร์สนี้นะครับก็ดูในส่วนของตัว detail ได้นะครับก็จะเป็นคอร์สออนไลน์เนาะ มีให้ทุกอย่างนะครับแนะนำทุกอันเลยเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วเนาะดังนั้นนะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนอันอื่นอีกนะครับเช่น room นะ garage นะครับแบบนี้ลอง garage แล้วกันนะ แล้วก็ไป search หาในหน้านี้นะครับ Ctrl F นะครับแล้วก็กดวางไปนะครับ ก็จะเห็นแล้วเห็นไหมครับเนี่ย มีกี่อันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถมาใส่ได้เลยนะ เนี่ยตรงนี้นะครับก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับง่ายๆเนาะธีมนี้ก็ดีมากนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับคอร์สอยู่ที่นี่นะครับ OKD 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 .com นะครับแบบนี้เนาะมี e 3ตัวนะครับแบบนี้นะ ผมกำลังอาจจะเปลี่ยนชื่อเว็บนะครับแล้วก็ไปที่คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับแบบนี้ คอร์สนี้จะเป็นอันนี้นะครับเนี่ยทำเว็บขายบ้านและที่ดินนะครับก็ทำเองได้นะครับปรับเองได้เลยเนาะหรือว่าจะให้ผมทำให้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็คือต้องไปปรับแต่งเองนะครับก็จะได้เว็บแบบนี้เลยนะ เว็บแบบนี้เลยนะครับเว็บแบบแคป OKD นะครับแบบนี้ แล้วก็ในวิดีโอนะครับก็จะมีแนะนำทุกอย่างนะครับถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำเป็นเพิ่มเติมให้นะครับ สามารถทำบ้านแบบนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถกด compare ได้นะครับกด favorite ได้นะครับแล้วก็สามารถดูรีวิวได้ นะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจคอร์สนะครับก็เข้ามาดูในนี้ได้เลยนะ okd.com หรือว่าดูแถบส้มๆข้างบนได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดี